สวัสดีครับ วันนี้ก่อนเข้าคลิปแอดขอทำความเข้าใจกับทุกคนก่อนว่าคลิปนี้แอดตั้งใจจะทำเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ตามแนวคิดของชาวแคขมวย บางคนอาจจะมีข้อสงสัย บางคนอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่พวกเขาทำแต่แอดขอแนะนำให้ทุกคนวางสมองไว้กับพื้นซะก่อน ไม่งั้นสมองในส่วนของความเป็นเหตุเป็นผล หรือที่เราเรียกว่าซีรีบรัมอาจจะมีความเสียหายได้ และนี่ก็เป็นประวัติศาสตร์และเรื่องเล่าจากชนชาติที่เขาคิดไปเองว่าพวกเขามี ไอ คิว ที่สูงส่งทัดเทียมหรืออาจจะมากกว่าชาวสิงคโปร์ซะด้วยซ้ำคิดว่าหลังจากที่ทุกท่านฟังคลิปนี้แล้วท่านอาจจะเสียดายเวลาที่ท่านฟังและอาจจะด่าแอดในใจว่าเอาเวลาของกูคืนมาดังนั้นทุกคนวางสมองก่อนที่จะฟังอีกอย่างหนึ่งการออกเสียงคำว่าเกลี้ยงเมืองตามแบบภาษาของชาวแคขมวยเขาอาจจะอ่านว่าคลังเมืองก็ได้แต่คนไทยอย่างแอดเนี่ยออกเสียงยากเอาเป็นว่าแอดออกเสียงว่าเกลี้ยงเมืองดีกว่าง่ายดีและในวันนี้แอดจะเล่าเรื่องแรกของซีรีส์นี้เกลี้ยงเมืองตำนานแม่ทัพผู้เสียสละ
Siam Drama Addict made every day where the past comes alive.
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองละแวกในสมัยของพระเจ้าชาญลีดหรือองค์จันทร์พญาจันทร์หรือพระจันทราชาผมกษัตริย์แห่งกรุงละแวกและก่อนที่จะเข้าเรื่องแอดขอเล่าประวัติของท่านคร่าวๆก่อนละกันพญาจันทราชาประสูติที่จตุมุขพนมเปญในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า เมื่อพระชนมายุ ยี่สิบสาม พรรษาเกิดกบฏขุนหลวงพระองค์จึงลี้ภัยไปประทับอยู่ที่กรุงศรีอยุธยานานถึงสี่ปีจากนั้นจึงได้รับการสนับสนุนจากสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองให้กู้บัลลังก์คืนพระองค์จึงกลับมาที่ราชธานีใหม่สะสมกำลังอยู่ถึงสิบปีจึงยกทัพไปรบกับขุนหลวงเสด็จกรจนได้รับชัยชนะและปราบดาภิเษกเป็นเจ้ากรุงกัมพูชาจากนั้นก็สร้างเมืองละแวกขึ้นในปีพ.ศ. สองพันเจ็ดสิบ ถึงพ.ศ. สองพันเจ็ดสิบสาม ซึ่งในยุคที่พระนเรศวรบุกไปยึดเมืองละแวกจะเกิดขึ้นในสมัยของพระยาละแวกองค์ที่สามนักพระสัตถาซึ่งตอนจบทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วตามพงศาวดารเมืองละแวกเกลี้ยงเมืองเป็นแม่ทัพที่มีชื่อเสียงที่ใครๆต่างก็เกรงกลัวอำนาจและบารมีอีกทั้งเกลี้ยงเมืองไม่เคยลบแพ้แม้แต่ครั้งเดียวจนทำให้พระจันทราชาพอพระทัยรับสั่งให้เกลี้ยงเมืองมาเป็นมือขวาอยู่มาวันหนึ่งพระจันทราชาได้สั่งให้เกลี้ยงเมืองไปทำสงครามเพื่อปกป้องจังหวัดที่มีพรมแดนติดกับสยามเพราะพวกสยามเข้าโจมตีมาอย่างรวดเร็วและยึดจังหวัดพระตะบองได้และกองกำลังโจมตีใกล้ถึงจังหวัดโพธิสัตว์แล้วทำให้เกลี้ยงเมืองที่ตั้งค่ายอยู่ถูกปิดล้อมจากแม่ทัพสยามเป็นเวลาหลายเดือนทำให้เกลี้ยงเมืองเสียกองทัพไปทั้งหมดแต่พวกเขาก็ไม่ขอความช่วยเหลือจากทัพหลวงเลยเกลี้ยงเมืองเลยตัดสินใจเขียนข้อความถึงพระจันทราชาว่าฉันยอมสละชีพเพื่อระดมกองกำลังผีเพื่อต่อสู้และทวงดินแดนที่สูญหายไป กาวไปละและเกลี้ยงเมืองได้เขียนข้อความสั่งให้ทหารขุดหลุมลึกสามเมตรโดยปักตาข่ายเอาไว้มีแต่มีดและไม้แหลมทันใดนั้นเกลี้ยงเมืองก็กระโดดลงไปในหลุมทันทีพร้อมภรรยาและลูกชายของเขาและนายพลอีกสองท่านก็กระโดดตามลงไปด้วยเพื่อรับใช้แม่ทัพท่านแม่ทัพเกลี้ยงเมืองได้สละชีพพร้อมครอบครัวของท่านเองเพื่อปกป้องดินแดนแคขมวย เนี่ยแอดอ่านไปน้ำตาก็ไหลไปนะเนี่ย <laughs> สามวันต่อมาในคืนที่อากาศสดใสก็มีเสียงระฆังและมีเสียงร้องตะโกนของกองทัพผีของเกลี้ยงเมืองที่วิ่งไปยังกองทัพสยามทำให้กองทัพสยามมีอาการกลัวจนขี้แตกขี้แตนขาสั่นไม่มีแรงจะยืนอย่างวะจนไม่สามารถขยับไปไหนได้จนถึงเช้าทหารสยามจึงไม่สามารถเข้าร่วมกองทัพหลวงได้และผู้รอดชีวิตจากกองทัพที่ยังเหลืออยู่ของเกลี้ยงเมืองจึงเข้าไปจับกุมกองทัพสยามทั้งหมดที่กำลังปิดล้อมกองทัพของเกลี้ยงเมืองอยู่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาประวัติของท่านแม่ทัพเกลี้ยงเมืองจึงได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์ของชาวแคขโมยจนถึงปัจจุบันและมีผู้คนจำนวนมากมาสักการะท่านแม่ทัพเกลี้ยงเมืองมาจนถึงทุกวันนี้และล่าสุดชาวแคขโมยได้ทำรูปปั้นของท่านแม่ทัพเกลี้ยงเมืองจากทุนของประเทศจีน และตั้งอยู่ในสวนสาธารณะของเมืองโพธิสัตว์ดูงดงามมากแล้วเดี๋ยวเรามาลองฟังดูนะครับว่าคอมเมนต์จากคนไทยเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์แรกเลยเออนี่แม่ทัพทิพย์หรือเปล่าครับท่านต่อมารูปปั้นเนี่ยหน้าไม่เหมือนชาวแคขโมยเลยนะส่วนคอมเมนต์ถัดมาผมมั่นใจเลยว่ารูปปั้นเนี่ยจ้างจีนทำแน่ๆเพราะมันไม่ตรงปกเลยและคนถัดมาก็มาคอมเมนต์ว่ากาวจัดกาวจริงๆส่วนคอมเมนต์ต่อไปเออนึกว่าอ่านนิยายขำขันอยู่นะเนี่ยส่วนคอมเมนต์ต่อมาเอาตังไปทำถนนก่อนดีไหมและสองคอมเมนต์สุดท้ายแอดเอาเวลาที่ผมอ่านจบคืนมานะและคอมเมนต์สุดท้ายเออกูไปนอนดีกว่าก็จบลงไปแล้วนะครับกับคอมเมนต์ของท่านเกลี้ยงเมืองถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยไว้มีเรื่องดีๆเรื่องน่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังกันอีกวันนี้แอดขอลาไปนอนก่อนนะครับบ๊ายบายหลับฝันดีครับ